ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่3 สิงหาคม ตรงกับวันสอนกรรมฐานวันที่3พอดี ถ้าเสียงวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะจบ30 นาทีหรือเปล่า ที่ผ่านมันแข็ง สำหรับวันนี้ ก็จะได้นำบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ในกรรมฐานด้านเบาๆสองคราวที่แล้วมาเป็นเรื่องของหลักสูตรพระโสดาบัน แต่ว่าวันนี้เอากันแบบง่ายๆแบบกันอบายภูมิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีปฏิบัติการกันอบายภูมิ มีหลายแบบ และมีหลายตัวอย่าง แต่ถ้าว่าเอาหลายเรื่องมาคุยกันทุกท่านก็จะฟังยากจำยาก ก็ขอนำเรื่องเก่ามาพูด คือเรื่องท่านสุปฏิทิตาเทพบุตร ทั้งนี้เพราะว่าห่วงญาติโยมทั้งหลายที่มาใหม่ ใหม่ก็ดีเก่าก็ดีไม่แน่นักนะ บางคนก็นั่งหลับบ้างนั่งง่วงบ้าง คนที่มาใหม่ก็ตามคนที่มาเก่าก็ตามทุกคนก็มีบาป ในเมื่อเรามีบาปเขาบอกเราแล้วว่าคนที่มีบาปต้องไปนรก และคนที่มีบุญไปสวรรค์ แต่ว่าคนที่ไปสวรรค์แล้วทั้งที่เป็นเทวดานางฟ้าและพรหม ทั้งหมดเวลานี้ ที่ไม่มีบาปไม่มี ยังมีบาปติดตัวอยู่ทุกท่าน แล้วไปได้ยังไง ก็ต้องหาวิธีไปทั้งๆที่เรามีบาป วิธีที่ไปก็ต้องดูตัวอย่างถ้าจะอธิบายให้ฟังเฉยๆจะยาวเกินไปญาติโยมจะรำคาญ ให้ดูตัวอย่างบุคคล มีท่านท่านหนึ่งสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเทศน์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เวลานั้นเทวดานางฟ้าพรหม ทั้งหมด ที่ทราบข่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นไปเทศน์ ต่างคนต่างก็มาฟังเทศน์เพื่อต่อบุญบารมี ในช่วงนั้นก็มีท่านเทวดาท่านหนึ่ง เป็นเทวดานักเมตตา เมื่อฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกครู่หนึ่งพอเข้าใจ ก็เหาะไปในอากาศ อากาศว่าพอเอ้ยแม่เอ้ยเจ้าของวิมาน ใครยังไม่ทราบข่าวพระเจ้ามาเทศบ้าง เวลานี้พระพุทธเจ้ามาเทศที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์ ให้ทุกคนไปฟังเทศต่อบุญบารมี เทวดาทุกองค์ไม่ทราบก็ไป ก็มีวิมานหลังหนึ่ง แล้วก็เจ้าของทำเฉย เมื่อเข้าไปใกล้วิมานก็เห็นท่านเห็นว่าถ้าอากาศจารีเห็นว่า วิมานหลังนี้มีความเศร้าหมองหนึ่ง ประการที่สองเจ้าของมีเครื่องทิพย์เศร้าหมอง ก็ทราบว่าเทวดาเจ้าของวิมานนี่จะต้องตายภายใน7 วัน ความจริงเทวดาเจ้าของวิมานมีนามสุปฏิทิตาเทพบุตร ท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรคนนี้ไม่เคยสร้างความดีในสมัยที่เป็นมนุษย์ ในขณะที่เป็นมนุษย์ศีลห้าทุกประการขาดหมด ธรรมะที่ดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนขาดหมด ไม่มีอะไรเหลือไม่เคยปฏิบัติ แต่ว่าพอจะตายใกล้จะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคคือพระพุทธเจ้า นิดเดียว เธอก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ถ้าการพระจารีเห็นอย่างนั้นก็ทราบว่าเทวดาองค์นี้จะต้องตายภายใน7 วัน ที่ประกาศว่าพ่อคุณใครเป็นเจ้าของวิมาน อีก7 วันท่านจะต้องตายแล้วทำไมไม่ต่อบุญบารมี เวลานี้องค์สมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้า มาเทศน์โปรดที่พระโดกบนศิลาอาสน์ ทำไมจึงไม่ไปฟังเทศน์ ท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรได้ฟัง ก็มองดูตัว เห็นเครื่องทิพย์เศร้าหมอง ตามธรรมดาทางนางฟ้าเทวดาทั้งหลายเครื่องทิพย์จะไม่เศร้าหมองจะผ่องใสเสมอไม่ต้องซักไม่ต้องย้อม ถ้าเครื่องทิพย์เศร้าหมองแสดงว่าต้องจุติคือตาย ประการที่สองมองเหงื่อไหลจากรักแร้ ตามธรรมดาเทวดานางฟ้าไม่มีเหงื่อ เหงื่อไหลจากรักแร้จะต้องตายเหมือนกัน ในเมื่อจะต้องตายอาศัยใจที่เป็นทิพย์ ก็อยากจะทราบว่าถ้าเราตายจากความเป็นเทวดา เขาพูดสัตว์ธรรมดานะ ตามธรรมดาเทวดาตายเนี่ยเขาเรียกจุติ เขาขอพูดแบบธรรมดาธรรมดาแบบเข้าใจง่ายๆ ถ้าตายจากเทวดาแล้วจะไปอยู่ที่ไหน ก็ทราบว่า เพราะอาศัยในสมัยที่เป็นมนุษย์ เป็นคนไร้ศีลไร้ธรรม ไม่มีศีลด้วยไม่มีธรรมด้วย ไม่เคารพความดีทุกอย่าง แต่ถ้าว่าก่อนจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทุกขเวทนาหนัก เพียงแค่นิดเดียวก็มาสวรรค์ได้ แต่เมื่อถ้าตายจากความเทวดาบาปเก่าก็จะทวงคืน อันดับแรกจะลงอเวจีมหานรกก่อน หลังจากนั้นก็มาสู่นรกบริวารสี่ขุม จากนั้นก็มานรกทุกขุมเรียกว่านรกมีกี่ขุมไปหมด เปรตมีกี่ประเภทไปเป็นหมด อสุรกายเท่าไรสุนัขสัตว์เดรัจฉานเท่าไรไปหมด ถ้าทำบาปครบถ้วน นอกจากนั้นก็จะมีสัตว์เป็นสัตว์พิเศษคือเป็นแร้ง500ชาติ เป็นกา500ชาติ เป็นสุนัขบ้า500ชาติ พ้นจากนั้นแล้วก็มาเกิดเป็นคน เป็นคนตาบอด500ชาติ เพราะเศษกรรมที่เขาทำบุญกันเห็นแล้วแกล้งทำเป็นไม่เห็น เป็นคนหูหนวก500ชาติ เพราะเศษกรรมที่ได้ฟังแล้วดีแล้วว่าเขาทำบุญกันเขาคุยธรรมะกันเขาฟังเทศกัน ได้ยินแล้วแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน เป็นคนง่อย500ชาติเพราะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เมื่อรู้สึกตัวแบบนี้ก็ตกใจ บอกพระอากาศจารีบอกท่านอากาศจารี ฉันถ้าตายจากความเป็นเทวดาจะลำบากอย่างนี้ ขอท่านจงช่วยเลยเถอะ ถ้าอากาศจารีก็บอกว่าข้าพเจ้าก็เป็นเทวดาท่านก็เป็นเทวดาเราเป็นเทวดาเท่าเทียมกัน ฉันช่วยนายไม่ได้ คนที่ช่วยได้มีคนเดียวคือพระอินทร์เป็นนายของเราก็พากันไปหาพระอินทร์ ในเมื่อไปถึงพระอินทร์พระอินทร์ท่านก็บอกว่าฉันก็แค่เป็นนายเทวจริงแต่ว่าเป็นแค่เทวดาเหมือนกัน ก็มีองค์หนึ่งที่ช่วยได้ถ้าองค์นี้ช่วยไม่ได้ก็หมดกันนั่นคือพระพุทธเจ้า พระอินทร์ก็พาเทวดาทั้งสองไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็กราบพระได้ทรงทราบพระเจ้ามาพระก็พิจารณา ว่าถ้าตถาคตเทศอภิธรรมอยู่ เทวดาองค์นี้จะพ้นอบายภูมิไหมก็ทรงทราบว่าไม่พ้นเพราะมันไม่เป็นที่ถูกใจ ถ้าเปลี่ยนเป็นเทศอุณหิตุชัยสูตร จะเป็นที่ถูกใจของเทวดาองค์นี้ จึงหยุดจากเทศอภิธรรมชั่วคราว เทศอุณหิตุชัยสูตรพอจบเทวดาสุปฏิทิตาก็เป็นพระโสดาบัน พ้นอบายภูมิ ก็ลงความว่าเอาเรื่องสั้นๆมาพูดหนึ่งเรื่อง ถ้ามันไม่พอดีกับเวลาก็พูดสองเรื่อง แต่เสียงนี่จะไปไหวไม่ไหวไม่ทราบ ในเรื่องนี้ก็จับประเด็นได้ว่าสุปฏิทิตาเทพบุตร ในกาลก่อนนี้เธอไม่เคยรักษาแม้แต่ศีลห้า ศีลหนึ่งก็ไม่มี ธรรมะก็ไม่ปฏิบัติไม่ยอมเคารพ ทานก็ไม่เคยให้ ไม่เคยตั้งใจรักษาความดี ฆ่าสัตว์ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย ฆ่าสัตว์ก็เอาลักทรัพย์ก็เอาประพฤติผิดกามก็เอา มุสาวาทก็เอา ซึ่งสุราเมรัยก็เอา ทุกอย่างที่เรียกว่าความชั่วทำครบถ้วนทุกอย่าง แต่ทำไมจึงไปเป็นเทวดาได้ ตอนนี้เป็นการเตือนใจญาติโยมนะ ก็ทั้งนี้เพราะว่าขณะที่เขาแก่ลงไป เขาป่วยไข้ไม่สบายใกล้จะตายมีทุกขเวทนามาก ก็มีภรรยามีบุตรธิดามีข้าทาสหญิงชายนั่งล้อมอยู่ เขาก็คิดในใจว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ห่วงเราทั้งหมด เขาสงสารเราทั้งหมด แต่ว่าไม่มีใครสามารถที่จะแบ่งเบาทุกขเวทนาไปได้ เราต้องทนทุกขเวทนาแต่ผู้เดียว เวลานั้นบังเอิญเป็นสมัยพระพุทธเจ้าทรงนามพระพุทธกัสสป เขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าบอกตามธรรมดาพระพุทธเจ้าจะเมตตาไม่เรียกว่าใคร จึงตั้งใจคิดว่าเวลานี้บุตรธิดาสามพันยาข้าทาสหญิงชายทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ที่เราหาว่าเรื่องเกิดจะเป็นมหาเศรษฐี ไม่สามารถจะปลดเรื่องทุกขเวทนาเราได้ เขาตั้งใจนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า ขอให้พระพุทธเจ้ามาช่วยโปรดให้หายให้หมดทุกเวทนาหายป่วย ในขณะที่เขานึกถึงพระพุทธเจ้ากันเองเขาขาดใจตาย อาศัยที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเดี๋ยวเดียว นิดเดียวแล้วตายก็เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำไม่ได้อยู่เป็นนางฟ้า1,000 บริวาร อาศัยที่เป็นคนมีความประมาท เมื่อเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาประมาทไปสร้างความดีต่อ ในเรื่องของท่านนะ ถ้าได้มาเรื่องของเราบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ทุกคนต่างคนต่างรู้ว่าทุกคนมีบาป ถ้าใครว่าไม่มีฝันมีไหม มีอย่างนี้ มีบาปหรือมีเหา มีบาปนะ บาปมีด้วยกันทุกคนอาตมาขอยืนยัน ไม่บาปใหญ่ก็บาปเล็ก ฆ่ายุงก็บาป ฆ่ามดก็บาป ฆ่าเลไลก็บาป ฆ่าปลาก็บาปฆ่าหมูก็บาปฆ่าเป็ดฆ่าไก่ก็บาป แล้วก็ฆ่าช้างฆ่าม้าก็บาปโกหกก็บาป ที่ข้อนี้น่าคิดนะ เห็นไหม มุสาวาทาเวรมณี เห็นไหม ก็เป็นว่าบาปก็ต้องมีด้วยกันทุกคน แต่ถ้าหากว่าเราตั้งใจไปนิพพาน ถ้ามันไปนิพพานได้จริงๆก็ไม่ใช่ของแปลก เป็นความดี ที่เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน ถ้าบังเอิญคนใหม่จิตใจยังไม่มั่นคงในนิพพาน ก็ต้องบังคับจิตใจของเราให้กันบาปไว้ ถึงแม้เราจะตายเราก็ไม่ยอมลงนรกเพราะเราได้มีบาป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า พวกเราทั้งหมดคือญาติโยมทั้งหมดที่นั่งอยู่นี่ ต่างคนต่างมีความดีมากกว่าสุปฏิทิตาเทพบุตรมาก เพราะสุปฏิทิตาเทพบุตรไม่เคยให้ทาน ไม่เคยรักษาศีล ไม่เคยฟังเทศน์ไม่เคยเจริญภาวนา แต่ญาติโยมทั้งหมดที่มานั่งที่นี่เคยให้ทาน เคยรักษาศีล เคยฟังเทศน์เคยเจริญภาวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังฆทานบุญใหญ่ทำกันแล้ว สังฆทานในอย่างน้อยก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นที่ห้าและเทวดานางฟ้าชั้นที่ห้านะเทวดาก็ได้นางฟ้าก็ได้ เป็นบุญใหญ่ แต่ว่าสุปฏิทิตะไม่เคยทำ นี่หนึ่งเขาแพ้เรา แต่การที่สอง ถ้าเรานึกว่าเรามีความดีแต่ประมาท ไม่ป้องกันกำลังใจไว้เพื่อให้ทรงไว้ซึ่งความดี ตายเผลอนิดเดียวลงนรกได้เหมือนกัน ตัวอย่างพระนางมณิกา ไม่ได้สร้างความชั่วแต่นึกว่าชั่ว เข้าใจว่าชั่วแต่ความจริงไม่ได้ชั่ว ตอนดึกลุกจะไปปัสสาวะ เท้าฝาไปเตะไปกระทบ เท้าสามีเข้า ก็ร้องไห้เสียใจที่ทำความชั่ว ทั้งที่ไม่ใช่ความชั่วพระสามีก็ปลอบแล้วว่าให้อภัยไม่มีโทษ แต่ว่าเวลาจะตายใจไปเกาะจุดนั้นจุดเดียว คิดว่าเป็นความชั่ว เมื่อตายจากความเป็นคนแต่งตัวเป็นนางฟ้าเต็มยศ แต่ว่าเท้าฝาต้องไปแย่ในนรกแต่ไฟนรกแค่ตาตุ่มแค่7 เท่า 7 วันมนุษย์เห็นไหม เรื่องทางใจนี่ต้องระวังให้มาก ในเมื่อเราระวังทางใจก็ระวังทุกอย่าง ทั้งที่มีบาปเราก็ต้องหนีนรกด้วยทางใจเหมือนกัน นั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ พุทโธอัปปมาโน คุณพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้ สำหรับสุปฏิทิตาเทพบุตร เขานึกถึงพระพุทธเจ้าประเดี๋ยวเดียวแต่ว่ามันตายทั้งที่กำลังนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่นะ เขาจึงพ้นจากนรกได้ไปสวรรค์ สำหรับพวกเราเอางี้ก็แล้วกัน ตอนก่อนจะหลับ นึกถึงพระพุทธเจ้าดูพุทธรูปก็แล้วกันนะ ถ้าใครไม่ได้มโนนิธิ ถ้าได้มโนนิธิก็ไม่ต้องห่วงไปนิพพานเลย ไปประเดี๋ยวหนึ่งกลับก็ได้ไปข้าวมันนั้นก็ได้ อย่าลืมตอนเช้าอย่าลืมลงมานะจะขาดงาน อย่าไปชาตินี่หา <laughs> ก่อนจะหลับนึกถึงพระพุทธเจ้าภาวนาว่าพุทโธ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ถ้าภาวนาได้จนหลับจะดีมาก ถ้าเผอิญภาวนาไม่ถึงหลับมันรำคาญก็เลิกเสียไม่เป็นไร ตื่นใหม่ๆนึกถึงพระพุทธเจ้าภาวนาพุทโธ นี่อย่างน้อยนะ ถ้าจะให้ดีก็เอาอย่างนี้ เพราะก่อนจะหลับก็นึกถึงความดีที่เราเคยทำข้อหนึ่งทานการให้เราทำแล้ว ทานให้กับสัตว์เราก็เคยให้ให้กับคนเราก็เคยให้ ถวายกับพระเคยถวายสังฆทานก็เคยถวายวิหารทานก็เคยทำเราทำแล้วทุกอย่างในเรื่องของทาน ทานังสักโสทานัง พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์ นี่เป็นความดีที่เราทำ ประการที่สองศีลเราเคยรักษา ศีลก็เป็นปัจจัยเกิดบนสวรรค์ก็ได้ไปนิพพานก็ได้ ประการที่สามเทศเราเคยฟัง เรามีความเคารพในพระธรรม ประการที่สี่ ภาวนาเราเคยปฏิบัติ ทุกอย่างความดีเราทำแล้ว แต่ทั้งหมดนี้อยู่ในความดีขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นผู้สอนเรา ถ้าสงฆ์จำจากพระเจ้ามาสอนให้เราฟัง เราขอยึดพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งภาวนาพุทโธ ถ้าก็ภาวนาพุทโธสักสองสามครั้งก็ได้แล้วก็หลับไป ตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็นึกถึงอย่างนี้สักครั้งหนึ่ง เพียงแค่นี้ธรรมดาญาติโยมพุทธบริษัท <coughs> ถ้าทำทุกวันอารมณ์จะชิน ถ้าเกิดอาการป่วยไข้ไม่สบายขึ้นมามันจะป่วยมากมันจะป่วยน้อยก็ตาม นึกถึงความดีเข้าไว้ ถ้านึกถึงอย่างอื่นไม่ไหวก็นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวก็พอ อย่างนี้ทุกคนแม้จะมีบาปมากแสนจะบาปสักเท่าไรก็ตาม จะไม่ลงนรก อย่างน้อยที่สุดตายจากความเป็นคนจะไปเทวดาและนางฟ้าคือไปสวรรค์ ถ้ากำลังใจอย่างกลางก็ไปพรหมโลก ถ้าบังเอิญจิตใจเราไม่ติดในร่างกาย ร่างกายเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีแต่ว่าเวลานั้นนะ จิตใจมันวางเฉยในร่างกายของเราว่างร่างกายคนอื่นและวัตถุธาตุต่างๆจิตใจนิยมพระนิพพานมันจะไปนิพพานทันที นี่ไปได้นะ ถ้าอย่าเผลอนะ <coughs> อย่าเผลอเวลาก่อนจะนอนแทนที่ภาวนา ก็ไปภาวนาใครเข้าไว้ ไอ้คนนั้นไอ้คนนี้มึงว่ากูมึงเสียสีกูมึงมานินทากูเสร็จ พยายมไม่ต้องจด ลงเอง ก่อนที่จะหลับตัดสินใจก่อนเรื่องอื่นวางไว้ก่อน เวลานี้ขอให้ใจเป็นบุญชั่วคราว เอาบุญนิดเดียวนั่นคือว่าตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ จำไม่ได้ โดยการที่สองนึกถึงศีลที่เคยรักษา ประการที่สามนึกถึงทานการให้การที่สี่นึกถึงพระธรรมเทศนาคือเทศที่เคยฟัง เอาแค่นึกถึงก็พอ จำเนื้อเทศไม่ได้ไม่เป็นไร นึกว่าพระที่เทศรูปร่างแบบไหนเราเคยจำได้สักองค์หนึ่งก็ใช้ได้ แล้วก็นึกถึงภาวนาที่เคยภาวนา ถ้าอย่างนี้เรียกว่าเป็นการกันนรก ไม่ลงนรกนะ ถ้าตั้งใจจะไปนิพพานคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราทำแล้ว ที่องค์สมเด็จพระทิพย์แก้วคือพระเจ้าทรงแนะนำ แต่เราต้องการสุดนั่นคือนิพพาน ถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไรเข้าไปนิพพานเมื่อนั้นอย่างนี้ไปนิพพานแน่นอน อรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายพูดต่อไปไม่ได้เป็นเวลา10 นาที หมดแรงพอดีเสียงไม่แห้งไม่ใช่หมดแรง ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน